ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Top Up ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยมาชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันดีเคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดไขกระจ่างนะครับสำหรับสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เลยว่าใบกาชาพิเศษเนี่ยหรือว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นสีใหม่ใช่ไหมจากสีส้มเป็นสีแดงสีแดงเป็นสีทอง ในอนาคตพวกอุปกรณ์ที่มันเป็นอาวุธลับเนี่ยมันก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปอีกจากสีส้ม สีแดงขึ้นสีทองเหมือนกัน ของบางอย่างเนี่ยสามารถดองเอาไปเปิดตัวละครในอนาคตได้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยใบกาชามันจะแยกมาเป็น สอง แบบเนาะก็คือใบกาชาธรรมดาตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ใบกาชาที่เอาไว้เปิดตัวละคร Limited หรือว่าพวกตัวละครพิเศษต่างๆนะ ก็จะมีตัวของเป็นใบกาชาคริสตัลตรงนี้ ซึ่งมันจะนับตัวของสีใช่ไหมสีส้มพิเศษ สีแดงพิเศษ สีทองพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัวของใบกาชาที่เป็นรูปหอย จะปลดล็อกตอนวันที่ สิบสอง ของเซิร์ฟเวอร์เปิด เพราะว่าตัวอาวุธลับเนี่ย มันจะปลดล็อกตอนนั้น อ่า ซึ่งอาวุธลับเนี่ยเริ่มต้นมามันจะมีใบกาชาเป็นตัวของดอกบัวพุทธพิโรธถังนะครับ เป็นสีส้มก่อนใช่ไหมไอตัวของพวกเนี้ยต้องบอกก่อนว่าสามารถดองได้หมดเลย อ่า ในอนาคตเนี่ยถ้าเพื่อนๆดองของไว้ตรงเนี้ย จากตอนแรกมันมีตัวสีส้มพิเศษเนาะหกตัวใช่ไหมหกปีก ปอไซซี เซียนเต้าหลิว ถังเฉินปู่กระบี่ปีปีตงใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวละครธรรมดาพิเศษ ที่มันเป็นสีส้มเราจะได้แค่คอธรรมดาใช่ไหม ก็คือเราจะเป็นแบบตัวละครที่มีอ่า skill หัวหน้าทีมขึ้นมานะครับ นี่จะมี skill หัวหน้าทีมตรงนี้ขึ้นมา ถ้าเป็นตัวละครสีแดงเนี่ยเขาก็จะมี skill หัวหน้าทีมเหมือนกัน และจะมี skill เพิ่มเติมพิเศษอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ และจะสามารถเอาตัวละครเนี่ยเข้ามาใส่ในคอลเลกชันสามตัว ยิ่งเราดาวเยอะ พลังก็ยิ่งเยอะขึ้น ถ้าเอาตัวละครระดับที่มันเป็น เอส เอส อาร์ อ่าดาวเพชรห้าดาวมาใส่ status ก็จะเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามตัวก็จะกลายเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะเก่งขึ้นไปอีกระดับสีแดงใช่ไหม ระดับสีทองมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกมากกว่านั้นมี skill ใหม่เพิ่มเติมขึ้นมา เกมมันจะออกแบบเป็นแบบนี้คล้ายๆกับเกมถังซาน สอง ดี ที่ตอนแรกก็มีตัวละครระดับ S อ่าเริ่มต้นมากลายเป็น S บวก สอง เอส สอง เอส บวก สาม เอส สาม เอส บวก ระดับ ยู อาร์ สอง ยู อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เกมมันจะพัฒนาตัวละครให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น แต่ของยังใช้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมให้ดูครับ อันนี้ระบบนะครับที่จะเป็นตัวของแลกเศษจิตวิญญาณเนาะจะอยู่ในร้านค้าตรงของร้านค้าจิตเทพครับตรงนี้ ตอนนี้จะปลดล็อกวันที่ สิบสาม สามารถแลกได้ ยี่สิบ เศษในราคา หนึ่งพันสองร้อย เพชร หนึ่งเศษ หกสิบ เพชรนะครับ เหมือนกันหมดเนาะ เราสามารถแลกได้ยันตัวละครทุกตัวเลย สีแดง ยี่สิบ เศษเหมือนกัน หกสิบ เพชร สีทอง ยี่สิบ เศษ หกสิบ เพชร ต่อสัปดาห์ เพราะฉะนั้นตัวละครทุกเกมราคาเท่ากัน ได้เศษเท่ากัน อันนี้คือเปลี่ยนอีกหนึ่งอย่างแล้วนะ แล้วอันนี้ทั้งอุถงครับ ตัวของลูกถังซาน ใช้ใบกาชาคริสตัลเหมือนกัน อ่า อันนี้เป็นกิจกรรมที่มันจะเป็นไอเทมระดับสีทองเป็นอาวุธลับเนาะ ก็ยังใช้หอยเหมือนเดิม ที่ใช้เปิดตัวของ อ่า ตัว อาอาวุธลับดอกบัวพุทธิโรธถังนะครับ อันนี้ปู่กระบี่ ล่างเทพ ตัวละครระดับสีทองนะ เหมือนเดิมครับ ใช้ตัวของไอเทมเหมือนเดิมแถมนะ กิจกรรมก็มีเหมือนเดิมครับ พวกกิจกรรม Step Up นู่นนี่นั่นมีเหมือนกันเลย อันนี้ หก ปีกก็ใช้อันเดียวกัน คราวนี้กิจกรรมถังอูถงแจกตัวละครฟรีหนึ่งตัวเหมือนกันหมด ตัวส้มตัวทองตัวแดงแจกเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมตีบอสใช่ไหมเป็นกิจกรรมแลกของในร้านค้าเหมือนกัน Battle Pass เหมือนกัน กิจกรรมอัพดาวมีเหมือนกัน แลกเศษโดยใช้เพชรเนี่ย สี่พันแปดร้อย เพชรเนี่ยในการได้ สามสิบ คริสตัลมีเหมือนกันทุกกาชา และกิจกรรม Step Up มีเหมือนกัน ทุกอย่างบอกเลยว่ามันเหมือนกันหมดเลยเหมือนเดิมหมด เพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยมันแค่เลื่อนจากระดับสีส้มเนี่ยไประดับสีแดง จากแดงไปทอง ของทุกอย่างเหมือนกันหมด แค่ตัวละครมันจะเก่งขึ้นเพื่อที่เขาออกแบบเกมมาให้ มันทำให้คนเติมอยากเติมเรื่อยๆอ่ะเอาง่ายๆ ถ้าเป็นคนสายฟรี เราก็แค่ไปเอาเศษจิตเทพ สัปดาห์ละ ยี่สิบ เศษใช่ไหม เก็บจากตัวเกมนู่นนี่นั่นอีกจากกิจกรรมอีก เราก็สามารถอัพตัวละครตัวเก่าๆอ่ะให้มาเก่งเท่าสายเติมได้ แต่สายเติมอ่ะมันก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามาเรื่อยๆเว้ย ตัวละครใหม่เข้ามาตัวละครใหม่เข้ามาสังเกตปัจจุบันเนี่ย หกปีกใช่ไหมร่างเทพปอเซซีร่างเทพ ตัวของปู่บีร่างเทพใช่ไหมแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของปีปีตงอะไรอย่างเงี้ยตัวใหม่มันก็จะค่อยเข้ามาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวใหม่เราก็ต้องเปิดกาชาเท่านั้น มันเป็นระบบที่ออกแบบมาให้สายเติมอ่ะเติมแล้วเก่งก่อน แต่ว่าสายฟรีก็สามารถเก็บทรัพยากรได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะว่าอุ้ยเราดองดีหรือเปล่า เราเปิดหกปีกเลยดีไหม ถ้าใครอยากดองรอถังอูถงเลยก็ได้ ดองรอปู่บีเลยก็ได้นะครับ มันแบบแต่ต้องรอยาวหน่อย อย่างเช่นถ้าผมเนี่ย ผมจะดองของรอปู่กระบี่ร่างแขนขาดใช่ไหมอีกประมาณสองเดือน ถังอูถงก็อีกประมาณ สี่เดือนห้าเดือนอย่างเงี้ยรอต่อไปเผื่อใครอยากรอนะครับ แต่ว่าถ้าใครรีบก็เปิดเลยก็ได้ เพราะมันเป็น curve ของมัน มันจะเข้ามาเป็นตัวละครพิเศษ ตัดด้วยอาวุธลับ ตัวละครพิเศษตัดด้วยอาวุธลับใหม่ มันจะสลับแบบนี้ ตัวละครพิเศษอาวุธลับใหม่ ตัวละครพิเศษอาวุธลับใหม่ มันจะมาแบบ สิบสี่ วันหนึ่งตัวประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเผื่อใครแบบไม่รีบเก็บสะสมไปได้เหมือนกันไม่ต้องซีเรียสนะครับ ตัวระดับเทพสีทองเนี่ย มันก็ใช้ใบกระชาเดียวกัน แถมยังสามารถแลกโดยใช้เพชรธรรมดาเหมือนกันได้อีกอ่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ ก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจะประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบกังวลว่าดองของรอดีไหมนะครับ ดองก็ดี แต่ว่าถ้าอยากเล่นก่อนเก่งก่อนก็เปิดกาชาก็ได้เหมือนกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ขึ้นอยู่เพื่อนๆ จะตัดสินใจยังไง งบประมาณมีไหม แบบว่าเราเป็นคนที่เล่นเกมยาวหรือเปล่า ถ้าเล่นไม่ยาวก็เปิดเลย ถ้าเล่นยาว ใครเคยเล่นถังซาน สาม ดี มาอย่างเงี้ย สัพยุทธวิญญาจารย์เล่นมา สาม ปีแล้ว เกมนี้ก็ยังสนุกต่อไปได้นะ เพราะว่าของมันแจกเยอะมากๆ ก็หลักๆจะประมาณนี้เลยกันสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ